ถ่ายไว้แล้วหลาน
มา ถ้าไม่พี่น้องดังมาต้อง เอาอยู่กลางแม่ ได้เนาะนี่แม่ไปพุ่น มาคอยย่างไม่ไงมันสิล้ม
ไปบ่ได้ซ้ำได้นี่แม่คะ
อาเจ้ายืนนาข่อยก็ได้บ่เป็นหยังเจ้าตามข่อยบ่บ่บังข่อยแห้งอ้วน
ป้าศิลปินดังตัวนี้ไหมจ้า
หนึ่งสองสาม
จ้าศิลปินดังค่ะ
สวัสดีครับผมนนท์ดวลเพลงชิงทุนครับวันนี้พี่น้อง ตามสัญญาครับพาพี่น้องมาวัดนะพี่น้องมื้อนี้สิมาหยัง สิมีสองอย่างนะพี่น้องเด้อประเพณีบ้านเฮานะครับบุญข้าวสาก ก่อนอื่นมาที่มามาก็มาหาพระเขาให้บรรพบุรุษบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายายครับที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้องให้พี่น้องมาเบิ่งครับ
อันนี้เฮ็ดอิหยังเกาะแม่ปะ
ใช่ลูก
อันนี้ล่ะ
หาไหว้หาให้ปู่ย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาอือ ซุมนี้ก็จั่งแม่นของกัน
อธิบายหน่อยค่ะ
เว้าแม่ยาย
ผู้เพิ่นบ่รู้อธิบายว่าเฮ็ดจั่งซี้
จากที่บ่อีหยังก็เว้าไปเด้อ
บุญประเพณีบุญเดือนสิบบุญ พวกกันท่านยมพบาลเพิ่นสิปล่อยผีปล่อย ผีบรรพบุรุษของไทเฮาผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ปล่อยให้มาเอานี่ล่ะอาหารนำลูกนำหลาน แต่ละปี มีหยังก็หาใส่ให้เพิ่นเดินเพิ่นมาเอา ให้ลูกหลานอยู่ดีมีความสุข ทำมาหากิน ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดทุกปีเป็นประเพณีของเรา
โอ้นั่นแหมดับไฟแหม
ให้พ่ออยากอาย แม่นี่เหนื่อยล้า แม่นี่เหนื่อยล้าพอเขาบ่ทันกิน ยืนน้ำตาไหล กินน้ำลายทองทอง
นั่นเด้อ ครับนี่ก็คือวัดสิริมงคลเด้อพี่น้องเด้อวัดบ้าน สบฮวกครับพี่น้อง ก็คือเป็นบ้านเกิดของนนท์เองนะครับอันนี้ก็คือโบสถ์ โบสถ์หลังนี้ก็ก็ถือว่าเก่าแก่นะครับแต่กี้บวชนะครับแต่กี้บวชก็ มาอยู่โบสถ์นี่นะครับผู้เดียวพี่น้อง โบสถ์นะครับอันนี้ก็เป็น ภาพกว้างๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เป็นองค์ศิวลีนะครับอยู่หน้าโบสถ์ ครับพี่น้องตอนนี้คือ ได้พระเพิ่นสวดเรียบร้อยแล้วนะครับได้ขึ้นไปรับพรอิหยังเรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องเฮาก็กำลังลงมาจากศาลาพี่น้อง แล้วก็บัดนี้สิเอาข้าวสากไปยายถึงจุดที่แบบ บิ๊กแมปก็คือ เอาข้าวสากไปยาย ไปพี่น้องไปเบิ่งสิเป็นไง
ตอนนี้คือแม่กำลังแบบเริ่มย้ายแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ อันนี้ยาย อันนี้ป้า อันนี้ก็แม่นะคะ แม่ยายไปใส่ฮอดใส่แน่นี่
ครับนี่คือประเพณีอีสานบ้านเฮาพี่น้องนี่ครับยายข้าวสากยายแล้วยายแล้วเสียจั่งใดพี่น้องครับเบิ่งสิเป็นใดตอนนี้คือยายก่อน นี่ครับ นี่คือมาใหญ่ ใหญ่นะครับนี่คือใหญ่เริ่มใหญ่ ครับ ครับพี่น้องนี่เขาเรียกว่าข้าวสากนะครับประเพณีอีสานบ้านเฮา นี่คือมาใหญ่ข้าวสาก นี่วิธีการใหญ่คือเฮาวางไว้นำต้นไม้จั่งซี้ครับ บัดนี้ถ้าบัดนี้ถ้าหลวงพ่อเพิ่นสิตีกลอง เออถ้าถ้าหลวงพ่อเพิ่นสิตีกลองปั๊บ ก็สิเริ่มเป็นการชุลมุนเกิดขึ้นพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ
การชุลมุน
เกิดขึ้นเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าพี่น้องบ้านเฮาเดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งพู้นนำ
จ้า นี่นะคะเพิ่นก็จะเก็บแล้วนะคะ เพิ่นตีฆ้องให้ เก็บ ได้หน่อยได้หลายเพิ่นก็แบ่งกันนะคะ
เก็บให้น้ำบ้าน ไปมาแบ่งกันเออมาแบ่งกัน เดี๋ยวอีน้องนะครับใหญ่ มึงมึงไปมึงก็ยุติ
เรามาเฮียนหลังเก่าพุ่นแหมครูบา แต่บ้านแฝดเฮาตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นแหม มาแล้วเราก็ย่างเข้าในเฮียนเลย ผมมาอยู่ทางครัวพุ่น ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า แม่ วางเขาปูนเขา
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ จบภารกิจแล้วนะครับพี่น้องไปวัดมื้อนี้ก็ไป อ่ ไปยายข้าวสากมื้อนี้บุญข้าวสากนะครับก็ ไปหาพระเขานะครับให้บรรพบุรุษนะครับแล้วก็ไปยายข้าวสากแล้วก็ไปเอาข้าวสากไปนานะครับ ไปไว้นานะครับพี่น้องก็เป็นวัฒนธรรมของภาคอีสานบ้านเฮานะครับ มีตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานะครับครับผมวันนี้ก็จบภารกิจแล้วนะครับผมจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับช่องนนท์ดวลเพลงชิงทุน แล้วก็กดติดตามไว้พี่น้องว่ารอบหน้านนท์สิพาไปเบิ่งอีหยัง จะมีอะไรมาให้พี่น้องดูนะครับอย่าลืมติดตามนนท์ด้วยครับเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับ